ประเด็นที่ สาม ที่น่าสนใจ คือการกระจุกตัวของแรงงานไทย ในภาคส่วนที่เฉพาะเจาะจงของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ข้อมูลเชิงสถิติแสดงให้เห็นว่า แรงงานไทยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมการผลิตขนาดเล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงงานที่ดำเนินการในพื้นที่ชนบท หรือเขตอุตสาหกรรมนอกเมืองหลัก งานเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับการทำงานหนัก ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่น อุณหภูมิสุดขั้วในโรงเพาะปลูก หรือการทำงานกับเครื่องจักรที่อันตราย ในโรงงานที่มีการควบคุมความปลอดภัยต่ำ แรงงานไทยจำนวนมากถูกดึงดูดเข้าสู่ภาคเกษตรกรรม เนื่องจากข้อจำกัดในการใช้ภาษาเกาหลีที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับภาคบริการ แต่การทำงานในไร่นาเหล่านี้นำมาซึ่งความเสี่ยงด้านสุขภาพที่สูง และการได้รับค่าจ้างที่ไม่แน่นอนตามฤดูกาล การศึกษาพบว่าในบางพื้นที่แรงงานไทยในภาคเกษตรอาจต้องทำงานเกินชั่วโมงที่กฎหมายกำหนด โดยไม่มีการจ่ายค่าล่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากความต้องการผลผลิตที่เร่งด่วน การทำความเข้าใจบทบาทของพวกเขาจึงหมายถึงการยอมรับว่า พวกเขาคือผู้ที่ทำหน้าที่เติมเต็มช่องว่างแรงงาน ในภาคส่วนที่ถือเป็นเสาหลักด้านอาหาร และอุตสาหกรรมพื้นฐานของประเทศเกาหลีใต้ ภายใต้เงื่อนไขที่อาจไม่เป็นธรรม